ตื่นมาคุย
เช้าวันนี้ขอนำเสนอเรื่องของคลิปหน่อยดีกว่า หลายคนได้มีโอกาสดูคลิปผ่านทาง YouTube บ้าง Vimeo บ้าง และอีกหลายเว็บด้วยกันคุณดูกันบ่อยไหมมดดำแจ็ค
ฮะ
คลิป
ดูบ้างดูบ้าง
คลิปอะไรที่คุณดู
โหลดด้วยโหลดเก็บไว้เองด้วยบอส
คลิปคลิป
คลิปคลิปคลิปชื่ออะไร
คลิปคลิป
แอะแหละ
The toilet toilet
ของเล่นของเล่นญี่ปุ่น
แจ็คดูคลิปอะไร
โอ้โห คลิปนี้ต้องดูประจำครับผม
มาจากญี่ปุ่นหรือเปล่า
ดูอะไร
ของไทยครับ ชอบของไทย
ของจะอ๋อชอบดูคลิปตลกตาแรงอะไรอย่างงี้เนาะ
ไม่ใช่ครับ คลิปอย่างนั้นแหละครับ
อ๋อ
เช้านี้เรามีคลิปเกมให้คุณผู้ชมได้ลองทายกันเล่นหน่อยดีกว่านะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะให้ทุกท่านและคุณผู้ชมได้มีโอกาสดูคลิปมีทั้งหมดสองคลิปด้วยกันมาดูซิว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นนะครับจากที่เราจะ
ครับ อ่า
play ต่อจากนี้ไปเอาง่ายๆเลยเดี๋ยวเราจะ play ฉายภาพก่อน และหลังจากนั้นให้ตั้งใจดูให้ดีๆว่าจะเกิดอะไรขึ้นและคุณทายไปพร้อมๆกันว่าเหตุการณ์หลังจากนั้นจะเป็นยังไงนะครับอ่ะมาดูคลิปเดี๋ยวก่อนสิเดี๋ยวขอเริ่มใหม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมทีมงานใจร้อนอย่างนี้เอาใหม่คลิปที่คุณเห็นอยู่นี่นะฮะดูฮะเกิดขึ้นที่ท่าเรือเฟอร์รี่ในตุรกีดูดีๆนะครับ
ว้าย นี่ อู้
ดูดีๆนะครับนี่ ระหว่างที่เรือกำลังจะออกจากท่าเนี่ยนะฮะแต่ก็มีรถพุ่งเข้ามาแบบนี้อย่างที่คุณเห็นเนี่ยสะพานมันแยกแล้วเห็นไหม
อืมอืมอืม
ปรากฏว่ารถคันนี้ก็จะข้ามอ่าทุกคนคิดว่ารถคันนี้ข้ามพ้นหรือไม่พ้น
ตัว
ข้ามพ้นหรือคือที่นั่นอาจจะตกลงไปในแม่น้ำก็ได้
ไม่ตกแล้วล้อมาครบสี่ล้อขนาดนั้นแล้ว
ตกเจ๊ตกดูดีๆปิ่ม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 ล้อหลังปิ่มปิ่มแล้ว
มันจะตกยังไง
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะถ้าที่ผมวิเคราะห์มันก็ข้ามมาแล้วนี่หว่า
มันข้ามมาแล้วอ่ะ
เออแล้วมันจะมันจะยังไงอ่ะ
มันจะตกอะไรอีกอ่ะ
ผมว่าตก
อ่ะ แจ็คคุณว่ายังไง
ผมว่าตกเพราะล้อหลังปิ่มปิ่ม
ล้อหลังปิ่มๆ
ใช่ครับผม
คือตกลงไปในน้ำ
แน่นอนครับ
มดดำว่าไง
ไม่ตกมันข้ามมาสี่ล้อแล้ว
แสดงว่าต้องไปต่อได้
ถูก
คุณผู้ชมมาดูเฉลยกันดีกว่านะครับว่ารถคันนี้ที่ตุรกีเนี่ยจะสามารถข้ามพ้นสะพานนี้ได้ขับต่อไปอีกฝั่งหนึ่งหรือว่าจะตกลงแม่น้ำโอเคมาดูเฉลยครับ
อ่า
ปรากฏว่ารถคันนี้ยังไงฮะ
ว่าจะเทยาโร
เห็นไหม
ตก
เจอร์นะ
ตกตกตกไหม
บอกแล้วเจ๊
ตกไหม
เฮ้ยเฮ้ย
อ่ะ
ตกไหม
เฮ้ย
ตกไหม
ตกจริง
ตกไหม
โอ้ไม่น่าเหลือ
เฮ้ย
ตกไหมอ่ะ
ตก
bye bye ไซโยนาระครับคุณผู้ชม
โอ้โห
ทำไมอ่ะไม่คิดว่ามัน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 พ้นแล้วแต่จริงๆแล้ว
โอ้โห โอ้โห ไม่พ้นฮะไม่พ้น นะโชคดีที่ทั้งแม้แม้แม้รถจะจมหายไปนะครับแต่ว่า
เอานั่นไงคนขึ้นมาแล้วคนขึ้นมาแล้ว
แต่ไม่นานคนที่นะฮะอยู่ในรถก็โผล่ขึ้นมาแม่เกือบเอาชีวิตไม่รอดเลยทีเดียว
โอ้โห
เฮ้ย
เกือบเอาชีวิตไม่รอดเลยทีเดียว
แต่ความจริงแล้วมันมันสมควรแล้วเหรอว่าถ้าเรือออกแล้วมันจะก็คงจะอยากจะ
นี่คือความประมาทของคนขับปกติแล้วเวลาสะพานที่มันจะเปิดเนี่ยให้ให้เรือวิ่งข้ามเนี่ยมันจะมีไฟ
ถูกต้อง
และฝรั่งเขาคิดว่าแหมน่าจะรอดแล้วก็เลยซิ่งขึ้นไปเลย
เป็นฉันฉันก็ทำนะ
เป็นเป็นคุณคุณซิ่งเหรอ
เนี่ยประมาทไงประมาทคือความตายไง
จริง
เป็น
ว้าย
จริงๆเนี่ยอันตรายนะ
เหรอ
อ่า
เนี่ยอย่างเงี้
อ๋อ
มาดูมาดูมาดูคลิปที่สองกันหน่อยดีกว่าคุณผู้ชมอ่ะคลิปต่อไปนะครับคุณผู้ชมตั้งใจดูให้ดีนะฮะอันนี้เนี่ยนะฮะเป็นคลิปของเด็กน้อยคนหนึ่งนะที่กำลังเรียกได้ว่าเดินอยู่รอบๆบ่อน้ำดูสินี่นะฮะต้องยอมรับเลยว่าเด็กเด็กกับน้ำนี่มันเป็นของคู่กันถูกไหมคุณผู้ชมนะฮะ
ยเออ
อ๋อนางปีน
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ข้างบ่อน้ำเด็กเดินเล่นอยู่ข้างบ่อน้ำอยู่นานโดยที่ไม่มีผู้ใหญ่ดูแลด้วย คิดว่าเด็กคนนี้จะตกลงไปในบ่อน้ำหรือไม่
เฮ้ยเฮ้ย ตก
โอ้โห
อย่างเงี้ยตกแน่นอน
อ้าว เดี๋ยวดูไปอีกนิดนึงดูไปอีกนิดนึงนี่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 
ไม่ตกผมว่าไม่ตกหลอก
ตก
ตกไม่ตกตกไม่ตก
นางต้องตก
หลอกคนดูหลอกคนดูเหมือนหนังอะไม่ตกหรอก
ตกไม่ตก ตกไม่ตก
อ๋อเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ว่าว่า
อันนี้เออไอ้นั้นแบบว่า ไอ้วิดีโอที่แบบว่าเขาสำหรับวิดีโอแคมราใช่ไหม
นี่เพิ่งถ่ายมาเดือนมีนานะเนี่ยนะ นี่วงจรปิด
ไม่ตก
เอาวงจรปิด
วงจรปิด วงจรปิด
ไม่ใช่แบบตั้งใจถ่ายฉันว่า
อ่ะดู เด็กคนนี้จะตกลงน้ำหรืออ่ะพอสเลยแล้วกัน คุณผู้ชมคิดว่าเด็กคนนี้จะตกลงน้ำหรือเปล่าอ่ะแจ็คก่อนดีกว่าแจ็ค
ผมว่าไม่ตกครับหลอกเพราะเมื่อกี้ตกไปแล้วอันนี้ก็ต้องไปตก
โถ ตรรกะอุบาท
หมายความว่ารายการของเรามีสองคลิปถ้าเมื่อ
อืม
ครับผม
กี้ตกแล้วนี่จะไม่ตกเป็น
อืมตรรกะ
ครับผม
คำตอบที่ฉลาดมาก
อุบาท อืม
มดดำว่าไงเอ่ย
ตกเด็กมันเห็นน้ำก็ต้องอยากว่ายน้ำอ่ะ
ตก เออ อ่ะ
จริงๆ
ไม่ไม่ไม่เสียเวลามาดูกันเลยดีกว่านะเด็กคนนี้ตกน้ำหรือไม่ดูดีๆคุณผู้ชมมา สรุปแล้วเด็กคนนี้นะฮะหนูน้อยคนนี้
เฮ้ย
ตกครับ
เห็นไหมล่ะ
โอ้ยโอ้โห
ตกน้ำฮะ
เฮ้ยจะตกทำไมวะ
แล้วต้องขอบอกว่านะฮะหนูน้อยคนนี้จมอยู่ในบ่อน้ำถึงสองนาทีกว่า
เฮ้ยโอ้โห
แล้วใครมาช่วยนางอ่ะ
กว่าจะมีคนมาช่วยดูสิเห็นเวลาไหม เห็นเวลาไหมอันนี้ real time นะเวลาจริงนะ
ตายไหมไม่ตายเนาะ
ฟังให้ดีฟังให้ดี หนูน้อยคนนี้จมอยู่ในบ่อน้ำนานถึงสองนาทีกว่า กว่าจะมีคนมาช่วย สุดท้ายก็มีคนมาช่วยแต่นี่ยังยังว่ายวนอยู่นะเนี่ยเหตุการณ์นี้ถือว่าเป็นอุทาหรณ์สำหรับผู้ปกครองทุกท่านนะครับต้องดูแล หลานของท่านให้ดี
โอ๊ย แต่เด็กมันก็ว่ายมันพยายามเอาตัวรอดดูสิดูสิดูสิ
เออ
มันว่ายน้ำเป็นมั้ยล่ะเด็ก
ไม่เป็นมันก็คือต้องเอาตัวรอดน่ะ
ผมเห็นคลิปนี้แล้วทำให้นึกถึงพ่อแม่หลายคนนะที่มี
คิดถึงล่ะ นี่ไงนี่ไง
นี่ไงว้าย
ลูกเล็กๆอยู่เนี่ยนะฮะ
นี่นี่นี่มีคนมาช่วยละ
เฮ้ยโอ้โห
นี่ไง
อ๋อจะเป็นเด็กว้าย
นี่พ่อพ่อของลูกนะเนี่ย
เรียกให้ช่วยไงเรียกให้ช่วย มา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 นิดนึงนิดนึง เนี่ยช่วยจนได้
อ๋อลากขาขึ้นมาเลยนี่ไง
เออโอ้ดูสิเกือบไปแล้วนะเกือบไปแล้ว
อ๋อแต่นางยังดิ้นอยู่เออเออ
เหตุการณ์นี้ถือว่าเป็นอุทาหรณ์สำหรับผู้ปกครองทุกท่านนะครับต้องดูแลลูกหลานของท่านให้ดีๆด้วยนะครับคุณผู้ชม
โอ้ตายคิดถึงหลานเลยอ่ะ